เมื่อเราจับ Pentium G สี่พันสี่ร้อย มาใช้กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti Gigabyte Aero ผลจะเป็นอย่างไรที่ สอง เค จัดไป สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แปด กิกสีขาวตัวเก่ง ลุยเลย กด Space Bar Jump แล้วกดอีกครั้ง แล้วกด Control เพื่อ dive ก็ไปพุ่งไปข้างหน้าอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหม ไหนดูซิ ไป โอ้เฟรมจะได้เท่าไหร่วะเนี่ย เอื้อ เอื้อ ไปทางไหนอะ โอ้ยมีโหลด ไหลไปเลย เฮ้ย เฮ้ยอย่าเหยียบ แกให้ตายเลยวะ บ้าน้ำม่วงๆเราก็นึกว่าไปได้ ไป เราจะไม่ยอมเป็นที่ทุนโล โอ้ย กระแทก เฮ้ย ไปต่อ อย่าหวั่นไหว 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 เฮ้ย โดนเม็ดม่วงๆไม่ได้เลย โดนแล้วมันย้ายมิติ เราว่าแล้ว ต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่ๆ อย่าหล่นมานะมึงเอ้ย ไอเม็ดม่วงๆมันมีพิษ อย่าเฮ้ย อย่าให้ลื่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นๆ เราไม่รีบ ขอแค่เพียงเราใจเย็นมากพอ เราจะรอด โห มันยากงี้วะ เฮ้ย กระโดดฝั่งสีม่วงไม่ได้ด้วย เฮ้ย โอ๊ย ไม่เอาละ อย่างนี้ดีกว่า ชัวร์กว่า โห ยังไม่จบอีกเหรอ ไกลยังอ่ะ อ๋อ เนี่ยชนะแล้ว <laughs> มาชมสินค้าได้นะครับ สนใจสินค้าตัวไหน Pentium G สี่พันสี่ร้อย นี่โหลดไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ใช้กับ Intel อาร์ จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีรีส์นะครับ จะเป็น Gen หก นั่นแหละ Pentium G สี่พันสี่ร้อย ก็ประมาณ Gen หก อะไรมีกดไลค์กับกดไลค์ด้วยวะเนี่ย กดไลค์คืออะไร ให้กำลังใจเขานะ กดไลค์ให้เลย เขากำลังฝึกอยู่ อย่าโดนนะ นี่คนหรือบอทเนี่ย คนใช่ไหม เฮ้ย คน เออ คนเหรอ คนเขา เขาอาจจะแบบเพิ่งฝึกไง เหมือนเราอะเราก็ไม่รู้ม่วงๆเข้ามาเด้งออก อืม โอ้โห การ์ดจอทำงานน้อยเลยอะ เจอ สี่พันสี่ร้อย ดัน เฮ้ย แต่มันก็บางทีมันก็เล่นลื่นอยู่นะ ราคาประหยัดมากบอกเลย กดดูราคาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปสวยๆ นำขึ้นสู่เว็บไซต์ เฮ้ย ไม่ออก ไม่ออก เฮ้ย กดไม่ออก frame time แปดจุดเจ็ด แปดจุดสี่ frame time ยิ่งเยอะยิ่งไม่ ไม่ดีนะ ยิ่งน้อยยิ่งดี แต่ frame rate ยิ่งเยอะยิ่งดี กด shift ค้างไว้เพื่ออะไร โฮ โฮวิ่งเหรอ โฮอะไรอ่ะ ทำอะไรอะ โกลัด ไม่ทำอะไร อ๋อ เอาไก่เหรอ อุ้ย คืออะไรวะ ทำอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย ทำอะไรวะเนี่ย เอ้า ไม่มีคะแนนเลยเหรอ คืออะไร ไอ้ไก่นี่ทำอะไรได้ เอ้ามันเอาไก่มายังไงอะ อ๋อกด shift ค้างไว้ดึงไก่ ใช่ป่ะ ไม่ใช่อ่ะ เนี่ยการเล่นไม่เป็นของผมมันเอาไม้ไก่มาจากไหนวะ มีที่อื่นไหมเนี่ย อะไรวะ เฮล เฮล มันเอาไม้มาจากไหนอ่ะ เนี่ย เฮ้ย คืออะไร ทำไมเราเก็บแล้วไก่ไม่เห็นขึ้นมาที่มือเลยวะเอาแพ้เลยเออจบเลย กุ๊ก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 เลิกเล่นจบเล่นได้ประมาณนี้ครับแพ้ละ ออกเลยได้ใช่ปะ นี่คือเราแพ้ไปแล้วใช่ไหม Serial Number เป็น เอ็กซ์ หกสองสาม ดี เจ็ดหกสาม นะครับสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้ ราคาถูกๆ ราคาย่อมเยา ออกไม่ใช่เราเล่นแล้ว ประมาณนี้ครับที่เล่นได้ ย่อมเยาย่อมเยา ไม่เพแล้ว งอนแล้ว ถือไม้ไม่เป็น งอน Exit Game อ่ะดูกันเดี๋ยวเมนบอร์ดก็ขายนะครับ จะ test ซี พี ยู ก่อน เดี๋ยวไปเอา ซี พี ยู แรงๆมาใส่เมนบอร์ด สอง core สอง thread G สี่พันสี่ วิ่ง base ที่ สามจุดสามศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ อยู่บน เอช หนึ่ง ศูนย์ เอ็ม ขีด ดี อันนี้ก็ขายครับ Flash BIOS เป็น สี่สองหนึ่งหนึ่ง แล้ว BIOS เวอร์ชันล่าสุดของเขานะ แล้วก็แรมก็ใส่ ดี ดี อาร์ สี่ แถวละ สิบหก ไป สอง แถวก็เป็น สามสิบสอง กิกครับ bus สามพันสองร้อย กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แปด กิก จี ดี ดี อาร์ หก Aero นั่นเอง อ่ะ shutdown ได้ เสร็จแล้ว ก็ได้คุณภาพการเล่นประมาณนั้นนะครับ ใคร สนใจเรื่องราคาย่อมเยาก็จัดมาเล่นเกม ที่ ซี พี ยู รับไหว เน้นการ์ดจอไป ใช้ ซี พี ยู น้อยๆ ใช้การ์ดจอเยอะๆ ก็ใช้การ์ดจอแรงๆเงี้ย เล่นพอไปวัดไปวาครับ แต่ถ้าจะเอาคู่ๆกันก็ แนะนำ ไอ เจ็ด ไป Gen เจ็ด เพราะว่าบอร์ดซีรีส์หนึ่งร้อยเนี่ย หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ็ม เนี่ยใส่ได้ถึง Gen เจ็ด ถ้า Flash BIOS แล้วนะ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เค ไปเลย นะครับ อ่ะ เช็ค ส่วน เอช หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ็ม นี้สภาพยังสวยดู สวยดี ไม่ใช่สวยดู สวยดีอยู่ ไม่ได้ ไม่ได้สวยเวอร์วังขนาดนั้น แต่ก็สวยครับ สวยดี คือไปวัดไปวาสบาย งานดี อ้าว ผมมากล้องนี้จะไม่ได้เปลี่ยนแล้วมา อุ้ย เตะเก้าอี้อีก เนี่ยครับ เป็นสองคอสองเทรด จี สี่พันสี่ bus number นี้ ราคาย่อมเยา เดี๋ยวไปถ่ายรูปขายนะครับ โอเค หนึ่ง สอง แชะ เสร็จแล้ว ขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ คลิปสั้นๆ สั้นหรือเปล่า